เด็กๆน่ะเจ๋งที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าพวกเขามีพรสวรรค์ด้วยแล้วล่ะก็ยินดีด้วยนะคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายแต่บางครั้งมันก็ไม่ง่ายเลยสักเท่าไหร่เพราะว่าคุณจะต้องรับมือกับผลที่ตามมา มาทำความรู้จักกับลูกๆของคุณและคุณนายแจ็คสันมอลลี่กับแมทธิวยังไงล่ะทั้งสองคนเป็นเด็กช่างก่อปัญหาตัวยงขนาดแค่นั่งนิ่งๆแค่วินาทีเดียวยังทำกันไม่ได้เลยทนไม่ไหวจริงๆเงียบๆหน่อยลูกอุ้ยไม่ได้ผลแฮะแถมยังส่งเสียงดังขึ้นไปเองคุณจะต้องยึดเครื่องดนตรีทั้งหมดแล้วล่ะหรือไม่ก็ซ้อนกับซ่อมนั่นเอง แต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะเงียบนะนี่เงียบเดี๋ยวนี้เลยนะโอเคหายใจเข้าลึกๆฉันคิดวิธีที่จะทำให้พวกเขาเงียบได้แล้วล่ะ <laughs> ฉันจะต้องใช้เสื้อยืดใช่แล้วคุณพ่อจะต้องยอมเสียสละเสื้อแล้วล่ะ ก็แค่วางไว้บนโต๊ะ สอดกระดาษแข็งเข้าไปตรงกลางเพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อเปื้อน ใช้ดินสอร่างตัวอักษร ระบายด้วยปากกา marker ว้าวตกแต่งเสื้อของตัวเองนี่สนุกดีจัง เราจะเป็นครอบครัวกันตลอดไป เย้นี่แหละเสื้อมิตรภาพของแท้แน่นอนว้าวว้าวน่ารักจังอะแต่ว่าแน่นอนว่าเด็กๆเหล่านี้ไม่หายซนหรอกนะโอเคก็ได้ถ้าไม่มีอะไรใช้ได้ผลสิ่งสุดท้ายที่ต้องทำก็คือตัดปัญหาออกครึ่งหนึ่งผู้ชายไปอยู่ฝั่งซ้ายผู้หญิงไปอยู่ฝั่งขวา ว้าวเล่นกับลูกบอลนี่สนุกเหลือเกินโดยเฉพาะในห้องนี้ ถึงแม้ว่ามันจะรกก็ตามแต่แมทธิวนั้นไม่ได้ใส่ใจเลยแต่ว่าคุณพ่อนั้นไม่เห็นด้วยลูกจะมาใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้นะเราต้องเริ่มทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ไม่เอาฮะพ่อไม่เอาฮะไม่อยากทำความสะอาดฮะการเก็บของเล่นนี่มันน่าเบื่อจังเลยฮะไม่เหมือนกับเวลาเล่นเลยสักนิด <laughs> เหลือก็แค่อย่างเดียวที่ต้องทำก็คือติดห่วงบาสเกตบอลไว้เหนือตะกร้าใส่ของเล่นแทนที่จะเก็บของอย่างน่าเบื่อก็กลายเป็นเกมสนุกสนานแล้วว้าวอย่างนี้สนุกสนานกว่าเยอะเลยโยนเลยโยนอีกครั้งลูกเย้เก็บของเล่นเสร็จหมดละเฉียบมากเลยลูก <laughs> การอ่านหนังสือสำคัญมากต่อการพัฒนาของสมองเด็ก เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อยู่หรอกนะแต่มอลลี่ชอบทำอย่างอื่นมากกว่าใครอยากจะไปดูหนังสือกันล่ะถ้าหากว่ามีการ์ตูนอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้ยฉันควรจะทำยังไงดีล่ะท่านผู้ชมคุณจะต้องเปิดทีวีอีกครั้งอะแต่ว่าลองเคล็ดลับนี้ดูสิปิดเสียงซะก็สิ้นเรื่องแล้วก็เปิดคำบรรยายภาคแทนเรียบร้อยทีนี้หนูน้อยจะต้องอยากอ่านหนังสือแน่และการดูการ์ตูนมันก็เป็นประโยชน์อยู่บ้างนะส่วนเรื่องหนังสือสักวันหนึ่งคงอยากจะอ่านแหละ เวลาที่คุณแม่กำลังแต่งหน้าอยู่อะนะ ลูกสาวก็ต้องอยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอน เธออยู่นั่นไงดูผมของเธอสิ งั้นมาลองจัดการดูเลยดีกว่า ดูเหมือนว่าคุณแม่จะมีแผนการแล้วล่ะ มาถักเปียแล้วก็ตกแต่งให้ดูสวยกันเถอะ จับผมหน้าม้ามา แล้วก็มัดไว้อย่างนี้ ติดผมปลอมสีสันสวยงามลงไปด้วย แยกผมที่เหลือ แล้วมัดเป็นหางม้า ติดผมปลอมลงไปบนหางม้าอันนี้ด้วยเช่นกัน ถักผมให้กลายเป็นเปียผมที่แสนสวย แล้วก็ใจเย็นนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ว้าว สวยงามจังเลยเนอะว่ามะ สีสันสดใสแล้วก็น่ารัก แล้วผมก็จะไม่บังหน้าอีกด้วยนะ แต่ก็ดูเหมือนว่าผมสั้นมันน่าจะง่ายกว่านะว่ามะ ก็แค่หวีก็เสร็จเรียบร้อยละ แต่ว่ามันยังมีมากกว่านั้นน่าจะบอกให้ จะทำยังไงดีถ้าเกิดว่าผมด้านหลังมันชี้โหลชี้เหลขึ้นมาแบบนี้ เผอิญว่าคุณพ่อเขาแอบงงๆนะ แต่ก็งงอยู่ได้ไม่นานมากนักหรอก ไม่มีปัญหาไหนที่เราซ่อมไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มาเรามาลงมือกันเลย หยิบสเปรย์ผมออกมา แล้วก็ไดร์เป่าผม เข้ากันดีๆเยี่ยมเลยล่ะ มาลุยกันเลย ทั้งดูดี มีสไตล์ แล้วก็สนุกสนานมากๆอีกด้วยนะ มอลลี่อยู่นี่ไง เธอตกใจมากกับลุคใหม่ของพี่ชายของเธอ พ่อเสนอตัวว่าจะทำผมให้ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะ ผมเปียของเธอดูดีกว่าเยอะเลย โอ๊ยเบื่อจังเลย ฝนตกลงมาเป็นชาตินึงแล้ว อยากจะออกไปเดินเล่นจัง อยากจะไปสนามเด็กเล่น แล้วก็ไปสไลเดอร์ หรือไม่ก็ชิงช้าก็ยังดี โถแย่จัง นั่นสิ น่าเศร้าชะมัดเลยเนาะ แต่คุณพ่อรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงดี ว้าว เราจะต้องหาอะไรสักอย่าง กระดาษแข็งอย่างนั้นหรืออ๋ออ๋ออ๋ออยากจะรู้จังว่าพ่อทำอะไรอยู่ <laughs> เดี๋ยวก็รู้เองแหละนะ ก็แค่ปูกระดาษแข็งนี้ไว้บนบันได แล้วก็เรียกเด็กๆมาเล่นสไลเดอร์ทำมือได้แล้ว ระวังตัวกันด้วยนะ ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยล่ะ และทีนี้ก็ ลองสไลด์กันได้เลย เย้ยู วู้ฮู้ยูพ่อก็อยากจะลองด้วยเหมือนกัน ไม่ต้องบอกเรื่องนี้ให้แม่รู้นะ โอเคปะ ไม่อย่างนั้นแม่จะต้องกังวลมากแน่ๆ โอเค อ่านหนังสือพอกันแล้วล่ะสำหรับวันนี้ ฉันจะหลับคาที่อยู่แล้ว ไปงีบสักหน่อยดีกว่า แต่ว่าแมทธิวอยู่ตรงนี้ด้วย แฮ่ พ่อฮะ พ่อสัญญาแล้วนี่ว่าเราจะวาดรูปกันฮะ โอเค รอพ่อแป๊บนึงนะลูก มีขาตั้ง ผ้าใบวาดรูป แล้วก็ภูกันด้วย เริ่มต้นในการวาดรูปเหมือนได้เลย เดี๋ยวพ่อเป็นนายแบบให้ลูกเอง <laughs> นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้งีบ <laughs> แล้วในขณะที่ลูกชายกำลังวาดรูปของฉันอยู่นั้น ถึงแม้ว่าจะดูไม่เหมือนฉันเลยก็ตาม <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรแล้ว มอลลี่ก็อยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้ว แฮมแฮมมาแอบวาดรูปกันโดยที่ไม่มีหนูเนี่ยนะ ขอวาดด้วยคนสิ หืม แมทธิวไม่ชอบใจเอาซะเลย เฮ้นี่ ส่งเสียงดังอะไรกันเนี่ยฮะ แม่มาทันเวลาพอดีเลย ดูสิ มือเลอะเทอะไปหมดแล้ว เอาละเอาละเอาละไปล้างมือกันเร็วๆ แล้วก็ปล่อยให้คุณพ่อนอนไปเหอะ โอ้ นี่ฉันเองหรอกเหรอเนี่ย ว้าว น่ารักจัง พวกเรายังทำศิลปะกันอยู่นะ แต่ว่าเราจะต้องทำอะไรที่มันฉลาดฉลาดกันนิดนึง เราจะเอาพลาสติกห่อตัวไว้ จะได้ไม่เปื้อนไง เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ทีนี้ก็หยิบพู่กันแล้วก็ลงมือกันได้เลย ว้าวว้าว เด็กๆระบายสีโดยที่ไม่ทะเลาะกันด้วยอ่ะ และแถมก็วาดบนตัวกันเลยก็ได้
Mm.
เด็กส่วนใหญ่ไม่ชอบแปรงฟัน
No.
มอลลี่เกลียดการแปรงฟันสุดๆ
E.
และนั่นก็เป็นเพราะแปรงสีฟัน ได้เวลาเปลี่ยนโฉมมันแล้วล่ะ ก็แค่ต้องเอาดินแห้งออกมา ปั้นๆให้เป็นชิ้นยาวๆ แล้วก็หมุนรอบๆด้ามแปรงสีฟันให้เป็นเกลียว ต้องอย่างนี้แหละ แล้วก็ทาด้วยสีทอง โรยกากเพชรลงไปด้วยนะ ทีนี้มันก็ดูเหมือนเขายูนิคอร์นแล้ว อ๋อ เมื่อพูดถึงยูนิคอร์น ตัดเขาออกมาจากของเล่นซะเลย ทีนี้ก็มีที่วางแปรงสีฟันกิ๊บเก๋ไม่เหมือนใครแล้ว <laughs> ลูกรักจ๊ะ ดูสิว่าแม่มีอะไร โอ้โห ว้าว ทีนี้มอลลี่ก็จะแปรงฟันของเธอจนขาววับเหมือนสโนไวท์เลย รอยยิ้มของเธอจะต้องสวยไร้ที่ติ คุณพ่อกับลูกชายก็ทะเลาะกันเรื่องแปรงฟันเช่นกัน แมทธิวไม่อยากจะแปรงฟัน แล้วยูนิคอร์นก็ไม่มีวันช่วยได้หรอก ต้องคิดนอกกรอบหน่อยแล้วละ ปืนเนิร์ฟกับสกอตเทปนี่แหละคือคำตอบที่ดีที่สุด ติดแปรงสีฟันลงไปบนปืนเนิร์ฟ เพียงแค่พริบตาเดียวก็เสร็จเรียบร้อย และทีนี้ก็ได้เวลาแข่งขันกันแปรงฟันแล้ว ผู้ชนะได้ของหวานเป็นอาหารเช้า อย่างนี้สนุกกว่าเดิมตั้งเยอะเลยเนาะว่ามะผมเสร็จก่อนฮะ และแน่นอนว่าแมทธิวเป็นผู้ชนะ นี่คือแรงจูงใจที่ดีที่สุดที่ทำให้รอยยิ้มสวยงาม เด็กๆหิวกันแล้วอ่ะ โอเคโอเค อาหารกลางวันเสร็จแล้วนะ เฮ้นี่ เป็นอะไรไปหรอลูกรัก ลูกไม่ชอบซุปอย่างนั้นหรอ เปล่าหรอก เด็กๆก็แค่คิดถึงฟาสต์ฟู้ดนั่นเองอาหารที่กินได้เร็วแต่มันไม่ดีต่อสุขภาพน่ะหรอ
Um.
ไม่มีทางหรอก แม่มีไอเดียที่ดีกว่านั้นเยอะเลย เราทำแฮมเบอร์เกอร์ที่บ้านกันก็ได้ แต่ว่าในนี้มันมีแต่ของที่มีประโยชน์แล้วก็วิตามิน แล้วสำหรับของกินเล่นเราก็มีแครอท stick เรียบร้อยแล้วจ้าเด็กๆ เราเอามันมาใส่ในกล่องฟาสต์ฟู้ดกันเลยดีกว่า แล้วก็เสิร์ฟไปพร้อมกับแฮมเบอร์เกอร์ที่ดีต่อสุขภาพ เด็กๆเขาก็หิวกันอยู่แล้วนี่ นี่ไงจ้า
Wow.
แฮมเบอร์เกอร์ที่ลูกๆต้องการไง ว้าวอร่อยจังเลยฮะ
Mm.
นี่เป็นฟาสต์ฟู้ดของแท้แต่มีประโยชน์มากกว่าเยอะ
อืม
โอ้มอลลี่ไม่สบายซะแล้ว ไอคอกแคกคอกแคกไม่หยุดเลยดูสิ ต้องให้กินยาซะหน่อยแล้วล่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ยาแก้ไออย่างนั้นเหรอ หนูไม่กินหรอกค่ะ เราควรจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ หาวิธีสร้างสรรค์มาแก้ปัญหาหน่อยดีกว่า เอากระป๋องเปล่ามา แล้วก็เจาะรู ใส่ขวดยาแก้ไอลงไป แล้วก็ใส่หลอดลงไปในกระป๋อง เรียบร้อย ยาแก้ไอปลอมเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ
อะฮะ
หายไวๆนะจ้าลูกน้อยของแม่ คุณแจ็คสันน่ะมีงานต้องทำเยอะแยะมากมาย แต่ว่าแมทธิวนั้นเบื่อแล้ว เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวพ่อก็เสร็จแล้วลูก ไว้เดี๋ยวพ่อมาเล่นด้วยนะ ระหว่างนี้ลูกก็ไปเล่นในบ้านก่อนได้นะลูก ได้เลยฮะพ่อ โอ้ย เป็นอะไรไปเหรอ อ๋อ ถุงเท้าลื่นน่ะ
อือฮึ
แก้ปัญหาได้ง่ายๆ เอามือใส่เข้าไปในถุงเท้า วางลายสลุลงไปที่ใต้ถุงเท้า ใช้สีนูดลอกตามรูปแบบ เสร็จแล้วก็เอากระดาษออกมา จากนั้นก็ใช้สีอะคริลิกระบายรูปภาพ เติมสีนูดอีกสีหนึ่ง เรียบร้อยแล้วจ้ะ ถุงเท้าซูเปอร์ฮีโร่ของแท้เลยนะ แล้วก็ไม่ลื่นบนพื้นอีกด้วยล่ะจะบอกให้ ทุกๆคนมีความสุขและนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด โอ้ ดูเหมือนว่าคุณพ่อคงต้องใช้ถุงเท้าแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะนั่น เด็กๆ สนุกกันหรือเปล่าจ๊ะ ทีนี้ก็ถึงตาพ่อกับแม่จะต้องแสดงให้ทุกๆคนเห็นแล้วว่า พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์กันขนาดไหน คุณชอบเคล็ดลับสำหรับการเลี้ยงลูกของเราไหม หรือว่าคุณมีไอเดียที่จะทำให้เด็กๆมีความสุขกันมากกว่านี้เหรอ บอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของพวกเรา แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับตลกๆ แล้วก็ไอเดียใหม่ๆจากช่องทูม ทูม Select ยังไงล่ะ